ใหญ่เพิ่นเพิ่นนั่นว่าอ่าฝากเงินมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาแล้วบัดทีนี้แล้วเพิ่นว่า อ่าเพิ่นขอผ่อนนำแม่น้องนี่นี่อ่าเรื่องอันที่ว่าอ่าแม่ตู้กับบ่ลีอันขอยืมเงิน ห้าพัน บาทนั่นแหละ อ่าเพิ่นก็ได้เขียนมาบอกลุงว่าอ่า เดี๋ยวอันว่าเงินทางแม่ตู้กับบ่ลียืมน่ะอ่าเพิ่นว่า อ่าบ่ให้บ่าวเพิ่นคืนเวียเด้อว่าซั่นว่าอ่าซอยเพิ่นค่าเลือดค่ายางค่าไปโรงแพทย์โรงหมอ เดี๋ยวทางอ้ายสิขอผ่อนให้แม่น้องนี่เองเพิ่นว่านะ
โอ้สาธุแล้ว
อ่า เนาะโอ้ยสาธุเนาะยุ่มมือใส่หัวพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อ้ายเพิ่นก็ได้ ก็ถือว่าข่าวดีเติบแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะเพราะว่า
แม่น
อ่าคันว่าอ้ายเพิ่นบ่อ่ายอม อ่าใช้หนี้ใช้สินให้บ่ดีแล้วก็ต้องแล่นหาเงินหาทองมา
คิด
คืนแม่น้องนี่พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได
เออข้อยก็คิด
พูนพี่น้องเอ้ยลูกนางได้แหละไข่ดอกชนะเนาะอ่าบ่ได้มาเยี่ยมมายาม มีตู้ก็ สองสาม มื้อแหละลุงก็บ่ได้ลงคลิป สองสาม มื้อแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อยู่บ้านนั้นว่าฝนตกน้ำแน่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ออกไปไสอ่าทาง ลุงเฮิมก็ได้ได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกออกโอ้ยว่าอยากชวนบ่ลีไปหาเห็ดละโงกไปก้านเห็ดละโงกอยู่พอได้กินมาจ้ะพี่น้องเอ้ย เอ้าเปิดคลิปมาพบพ่อกันมื้อนี้ก็ อ่าอยู่เฮือนบ่ลีคือเก่าเนาะพี่น้องพอดีว่ามีอ่า ข่าวดีมาแจ้งแม่ตู้แล้วเรื่อง อ่าเงินเรื่องทองที่เราอันว่าได้หยิบได้ยืมอ่าทางแม่น้องนี่นี่ไปหั่นแหละเนาะพี่เนาะพอดีว่ามีทาง ไอ้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่า ส่งเงินมาอ่าให้แม่น้องนี่นี่อ่า เพิ่นขอพรนำแม่น้องนี่นี่ว่าซั่นว่าเพิ่นอยากซอยทางอ่าแม่ตู้ของค่าหืดค่ายาหั่นแหละว่าซั่นว่าที่แม่ตู้ยืมไปนะเดี๋ยวอันว่า อ้ายสิอันว่าผ่อนให้เด้อน้องเด้อว่าซั่นว่าอ่าเอาไปซอยแม่เบาลี่ซะอันที่ยืม ห้าพัน บาทนะว่าซั่นว่า เอ้ยลุงก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
แล้วลูกเอ้ย
ทางอันว่าอ้ายเพิ่นดูตนชาติทางแม่ตู้แล้วก็ทางเบาลี่แล้วก็อยู่กันสองคนพี่น้องเนาะ จักสิหาใส่เงิน สี่ห้าพัน บาทเบาลี่แล้วก็ บ่ได้ไปไสสิแหละพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็ดูตนเงินก็บ่หลายหรอกเราว่าแต่ว่าหั่น อ่าเดี๋ยวอ้ายสิคอยผ่อนเอาให้เด้อมุนเด้อว่าซั่นน่ะเด้อลุงเฮิมเด้อว่าซั่นว่าเนาะอ้ายเพิ่นก็ อ่าฝากมาให้ลุงก่อนเนาะเพิ่นว่า อ่าจัก อ่าสามงวดว่าซั่นว่างวดละอ่า พันห้า งวดสุดท้ายจังว่ากัน พัน สองพัน ก็จังว่ากันเราว่าเนาะพี่เนาะเราก็ดูตนเราก็บ่มีเงินดอกแต่ว่าเพิ่นบอกว่า บ่ต้องให้ทั้งอัน บ่ได้คืนดอกว่าซั่นว่าดูต้นชาติเล่าว่าซั่นว่าเดี๋ยวอ้ายสิผ่อนคืนให้ว่าซั่นว่าเนาะอ้ายเพิ่นก็ฮักแพงกับลุงเฮิมมาแต่ใดมาเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สดซอยตลอดเลยเพิ่นเห็นลุงเฮิมมานี่น่ะอ่าโธ่เอ้าสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดยเอ้าสบายดีเด้อบ่าวเด้อ
สวัสดี
โดยใช้ว่าอันมาไปหาอันตึกปลา
ตึกบาร์มาน่ะปิ้งพอกำลังสิปิ้งอยู่เดี๋ยวนี้
ปิ้งปลา
แมน
เออใช่น่ะปลายังปิ้งน่ะ
ปลาดุก
เดี๋ยวจะมาคุยกับแม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแล้วก็กำลังสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นี่
อืม มันแท้ป่ายามนี้ก็หยาดปกๆอยู่น้ำมันนะ
มันอยู่น่ะ
ปลาปิ้งปลาดุกพี่น้องเอ้ย อ่า
ปลาดุกอันนี้
ปลาดุกไม่ไข่ใช่ไหมจักบ่เบา
นี่
ไข่ได้แล้วสุดเนาะ
ไข่มันไข่ออกแล้ว
ไข่ออกเลยเนาะ
ไอ้บ่สิ อ้อให้สิอ้อให้ตู้ไว้เพิ่นกินกับข้าวเจ้าพอให้เพิ่นมีแฮง
เอ อเออเออแมนแมนแมนใส่น้ำหน่อยๆใส่
อ่า
ส้มมะขามจักหน่อยนึงให้มันเปรี้ยวๆปากไง
แม่น นี่
เอา บ่ไหม้แล้วว่าขางไว้สิก็ได้
เบิ่งส่งก่อนเด้อ
อืม
ส่ง
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
คือสิ
พริกเออพริกพริกทั้ง
บ่ บ่ทันใหม่ดอกเนาะทำเนาะ
โดยพริกเอาพริกพริกลงไปครับผม
จากวันที่ใหม่เฮาก็เอาสูงขึ้นไปจักน้อยเนาะ
เอาเฮบ่ตึกนั่นน่ะ
เอาแห
เออไปว่านเลย
ตึกว่าตะกี้ว่า ว่าปลาคอสิดอกไปโหลดคุบเบิดแฮง
เกือบ
โหลดคุบ ยังดีแต่มันบ่ปักเข้ามามันปังแล้วโหเฮ็ดให้
<laughs> อุ้มแขนมาพอเลยเนาะ
โอ้ยมันจู่ใหญ่ไปสิข่อยยันไปห้องหมอชุกชลาอยู่ดอกข่อย
โดย
ข่อยเจ็บคือหยังในปลาลูกปักน่ะสั่นบืน
สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
บืนแท้ๆ
ครับ
โอ้ยว่ะ
เอาพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่ได้ได้ละไปไปไปมาพี่มาพี่โดยไฟทานมันแห้งไปได้
เนาะ นี่เรา
เอาเนาะพี่เนาะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยลุงกับบ่ได้ อาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายมื้อเติบเลย อ่า มา เป็นได้เขานำจำปางามอยู่บ่
เขาก็งามอยู่
เอ
แต่ว่า
อ
โต อันว่าข่อยไปทางหญ้าหญ้าออกมานี่หญ้าทางเทิงมันน่ะข่อยแบบว่า ข่อยพ่นผ้าผ้าคอเลยแล้วก็ข่อยทางไปให้มันนั่นว่า
โดย ตัดไปเลย
ตัดไปเลย
เออ
ทั้งที่ว่ามันแตกขึ้นสิดอกเห็นแล้วมันเอาบ่
โดยโดย
เอาบ่ท่วงบ่ทันเลยก็ ไปทางออกไปซั่นแหละ เฮ็ดได้ซะ
อ่าอ่า โดย เอาคอยคอยทำไปเนาะ
อืม
อ่าโธ่
กินน้ำ ว่ามาแลกผ้าห่มบ่
เอาอย่าไปอีกนิดนึงพ่ออย่าไปทางนั้นจ้าหน่อย โอ้ยพี่น้องไอ้จะแจ้งบ่แจ้งเนาะ
เดี๋ยวเนาะ
เอาเห็นมีดอกเนาะพี่น้องใส่กล้องหน้าเอา เป็นยังไงร่างกายสุขภาพนั่นไข้ขึ้นนะบ่
ใครแน่นอนยังดู
ไข้หน่อยนึง
มันก็ค่อยดีไปแล้วอ่ะเนาะ
เออเข้านี่แล้วยังบ่อยาก
แบบ
โอ้ยข้าวน้ำจำปาคนเฮามันยังบ่ทันได้ช่วงได้เช้าปานใดก็บ่อยากปานนั้นแหละเอ่อเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็ค่อยกินไป
หนังท้อง เราว่า เครื่องหนังท้องหนังใส่เครื่องแล้วเวลาเฮาเวลาเฮาลุกเนาะ
นางท้องคืนก็บ่ได้
โดยโดยโดยแม่นอยู่
เฮาลุกเฮาโจมเลยเจ้าบัดเวลาเจ้าลุกเขากล้ามท้องเนาะมันเหลือเครื่องไปเลยรู้แต่ว่าเจ็บอยู่ในท้องนะโอ้ย มันก็อยู่บ่ได้แล้ว
อยู่บ่ได้แล้วคืนก็บ่ได้
โดยแม่นอยู่ดอก
อืม
นางท้อง
อ้าวเนาะเป็นการเป็นงานได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
อ่า
บ่ได้ฝันหยังบ่ พันหยังอยู่บ่
พันพันพันนะ
โดย
คือหนึ่งพันไปรถว่าสอนแยง
อ่า
จดแห้ง
พันประสอนยิง
พันมาสอนแยง
พันประสอนยิงก็ว่าอาจจะคิ้วอยู่ได้แล้วพันประสอนยิงก็ได้เฮาไปตึกป่าก็ได้พลุกมาโลด
โดย
โอ้
<laughs> บ่ฝันมาสดแย่งไอ้จับปูจับปลาจับหนังอยู่บ่
เมื่อไรจับป่านะสอนไปวะ
โดย
สอนไปผัดเห็นมาเฮ้ยเขาเขาเห็น
เลขออกบ่มานี่
นั่นได้จังหวะเลขออกให้ได้จังหวะอยากจะถามนะ
โอ้ ข่อยพันเมื่อนั้นนั่น
พันสอนแยง
ฟังไม่ตู้แล้วว่าก่อน
อืมให้ไม่ตู้ว่าก่อน
พันสอนแยงสอนไปสอนไปรถตัวเห็นมาเฮ้ย ห้องเถาผู้เราเสียนั่นแหละ
โดย
เห็นมาเฮ้ย
บ่จื้อคักเลยเชื่อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะชื่อเชื่อเพิ่นถือ เนาะ
<laughs> โดย
ฮะ
พันก็ได้
พันพัน
ฝันทำนั่นหนึ่ง
จำนั้น
โอ้ฝันเห็นแต่พ่อตู้น้ำ
ตู้ ตู้นั่ง
เอ
ไปสอนเองว่าบ่ได้เชื่อเรานั่นเนาะ
อ โดย เอาพี่น้องจะว่าศูนย์ อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดบ่จักเนาะเลขปลาบ่จักเนาะพันสอนแยง
ข่อยผ่านมานั่นนั่น อยู่ห้องหมอ
โดยฝันว่า
ซื้อเด้อเด็กคุ้ยว่ะ ดึกใช่ข่อยยังบ่ได้ซื้อเด้อเด็กคุ้ยข่อยยันว่า มันอยากหักหลัง ข่อยดึกใช่ข่อยซื้อ แม่งขะเบื่อก็ห้าพันหมดน่ะข่อยจะถามเขาว่า บัดนี้ข่อยสิไปเอาอยู่ไสวะ เขาก็จดเบอร์โทรให้ อ่าบ่แล้วออกเลขออกเลขเพิ่งมา
โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเวียดมาหาแหลกหมา ขอโทษขอให้หลายๆเสียงบ่ดัง
อย่าเฮาอย่าเฮานางอย่าเฮาอย่าเฮา
พอแล้ว
จบอย่าเฮาอีเด้อนอนลง
โอ้ยเนาะ
อ่าแอบได้เด้มาก็ได้สั่งให้นอนก็นอน
เออ
สั่งให้
พอดีว่าโอ้ยเนาะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
พอแล้ว
พอ
มาพี่มาพี่ อ่า ทางไอ้ใหญ่เพิ่นเพิ่นนั่นว่าอ่า ฝากเงินมา หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาแล้วบัดทีนี้เพิ่นว่า อ่าเพิ่นขอผ่อนนำแม่น้องนี่นี่อ่าเรื่องอันที่ว่าอ่าแม่ตู้กับบอลี่อันขอยืมเงิน ห้าพัน บาทนั่นแหละ อ่าเพิ่นก็ได้เขียนมาบอกลุงว่าอ่า เดี๋ยวอันว่าเงินทางแม่ตู้กับบอลี่ยืมน่ะอ่าเพิ่นว่า อ่าบ่ให้บ่าวเพิ่นคืนเวียเด้อว่าซั่นว่าอ่าซอยเพิ่นค่าเลือดค่ายางค่าไปโรงแพทย์โรงหมอ เดี๋ยวทางอ้ายสิขอผ่อนให้แม่น้องนี่เองเพิ่นว่านะ
โอ้สาธุแล
อ่า
ถูกแ
้ว้
เนาะโอ
ล้ว
อืม
ยสาธุเนาะยุ่มห้อยใส่หัวพี่น้องเอ้ย
ข้ามบุญชูแล
อืม้
ว
อ้ายเพิ่นก็ได้ ก็ถือว่าข่าวดีเติบแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะเพราะ
แม่น
ดีแห้ง
ว่า
กว้างให้ขวาง
อ่าคันว่าอ้ายเพิ่นบ่อ่ายอม อ่าใช้หนี้ใช้สินให้บ่ดีแล้วก็ต้องแล่นหาเงินหาทองมา
คิด
คืนแม่น้องนี่พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได
เออข้อยก็คิดได้ใดก็
ขึ้นดูแม่ก็ขึ้นอยู่
ข้อยน่ะ บ่แน่เล่น ไปหาสามข้าวสามน้ำนะ
เดี๋ยวมันบ่พอขายใช่เนาะอ่าลูกใช้หลาน
อืมแต่ว่าผู้ขายใช้ลูกใช้หลาน
หน่อย กับเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ผ่อนเอาหั่นแหละพี่น้องเพิ่นว่าเงินก็บ่หลายเพิ่นว่าสิซอยอ่าสิซอยผ่อนจักสามงวดซาเพิ่นว่าเนาะงวดแรกเพิ่นให้ พันห้าร้อย งวดที่สองจักเพิ่นสิให้เท่าใด มีแต่ว่าอ่าเพิ่นได้รับปากแต่คันว่าเพิ่น อ่า บอกขอโทษนำคันอ้ายเราอยู่ดีมีแฮงทุกสิ่งอย่างอะบ่ยากดอกอันนี้น่ะเพิ่นว่าเพิ่นส่งเงินมาให้มี
โดยโดย
อ่าค่าเดินทางตลอดเดือนละ สองสามพัน พี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นก็อยากซอยเราว่าแต่ว่าเราก็ อ่าเงินก็ หาได้บ่หลายนะอ้ายเพิ่นก็เป็นคนไทยเพิ่นเพิ่นก็ อ่าชดช่วยมาตลอดก็เลยมาบอกอ่าทางแม่ตู้กับบ่ลียันเราอันว่าคิดหลายเรื่อง
อืม
เงินเรื่องทองจักสิหาคืนใส่อ่า จักสิหาเอาจังไดให้นำลูกนำหลานอ่าก็เลยมาบอกเพิ่นไว้เอา
แม่น
เพิ่นอยู่
พี่น้องบ่อยากให้
ลูกก็บอก
นั่นแหละลูกเอ้ย
คิดหลาย
บ่ให้คิดแม่เอ้ยว่ะ ที่ใดก็คำอยู่ดีไม่แห้งกัน เอา
บ่คิดก็คิดอยู่นั่นแหละบ่มีจักลูกสิหาไปจัก
คอยหา ขึ้นหาคำหาเก็บหานั่นนี่แหละว่าหา
โดย
คือใจแต่เขาดำหน้าแล้ว
อืม
โดย
แม่
โต
อาการน่ะเป็นจังไดตอนนี้อาการเป็นจังไดไข้แน่ขึ้นอยู่บ่บ่ได้ปวดงอนปวดหยังบ่ คอหยังเซาปวดแล้วบ่
อยากปวดอยู่งอน
โอ้
ความดันเด้ความดันน่ะอ่า
มื้อนั้นนั่น
ปกติ หัวใจเต้นเด้ซะ
ความละ
ยังเต้นอยู่ย่างไปแล้วนึงก็เมื่อยหัวใจ
แนวมันแหล้วจะเฮาบ่สบายเด้
เออเฮายังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำ
เฮาบ่ได้กินข้าว
แม่น
เนาะ
กินข้าวบ่ได้
ข้าวน้ำเฮายัง
แต่ว่าลูกบ่ได้ให้ไปนั่นให้ให้พักผ่อนเพิ่นว่าแพทย์หมอเพิ่นก็ว่าให้พักผ่อน
ย่างไปได้นึงก็เมื่อยสั่นบึนๆเนาะ
ลงห้องน้ำห้องในนี่ได้อยู่บ่
บ่บ่ได้ลง
บ่ได้เออ
บ่ลงเลยเรายังบ่ได้ทันได้ว่าสิถ่ายเนาะมันยัง
กิน
โดย
บ่ได้กินสะดวก
ลงบ่ได้
อาๆ
มีแต่เหี่ยวซื่อๆ
อืม
เออแต่ว่า อ้าวถ่ายนักถ่ายหยังบ่ได้ถ่ายบ่ซะ
บ่
ตั้งแต่มาจากหมอได้
อืม
บ่ทันได้ถ่ายเทื่อ
บ่ถ่ายได้ของแนวมันบ่ได้กินหยังเด้
บ่กินมันก็ต้องถ่ายแม่ตู้ปกติน่ะ
กินผักอันนั้นกินผัก หนึ่งผักตำลึง
ตัวนี้แหละเพราะว่าสิพาให้เรายังอืดนะ
อันนี้นะน้ำน้ำไข่นะ
ยังยังแบบ ยังแบบอยู่ยากเลย
พักหยัง
อันบ่ได้อันเฮาแบบว่าเฮาบ่ได้ถ่ายหยังคือว่าอยู่ยากแท้ใด
ผักอันนั้นแหละกินวาน
แม่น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 ตัวนี้นี่คืออ่าเรื่องนี่บ่ดีเจ้าต้องหาผักหานี่มาหนึ่งให้แม่ตู้กินเพราะว่า
เพิ่นนี่
คนเฮานี่ปกติคันบ่ได้ถ่าย สองสาม มื้อนี่ผิดปกติแล้ว
ช่วย ช่วยลำผักบุ้งด้วยใส่ให้แม่ปลา
อ่า
คิดน้องใบนะ
แล้วอ่าเอาใบมันเอาเอาใบมันออกซะเอาเอาแต่อันนี้มันหั่น
ใบออกช่วยช่วยลำใช่
ใส่ให้แม่ตู้นำ
เพิ่นก็เว้าว่าให้กินผักกินหญ้านำแม่เด้อ
บ่แก้วมังกรนี่ซื้อมาบ่ได้กินบ่
ชื่อมาเพิ่นว่าบ่กินเพิ่นว่าย้านเจ็บท้อง
ยันว่าพิษ
โอ้
เพิ่นย้านพิษท้องพิษไส้
ย
แนวบ่พิษบ่พิษนะแม่เอ้ยว่า
เขามาตลาดนัดสิซื้ออยู่
นี่อยู่เฮือนนี่ก็มี
ไม่ใช่
เพิ่นเขาสบายเพิ่นนี่ มีอยู่เพิ่น
เอาไปซื้อมาแล้วไปซื้อมาจากโลกินโนดไม่ตู้เป็นหยังเนาะเพิ่นบอกให้กินแพทย์หมอเพิ่นบอกให้กินเฮาสิคลำอีหยัง
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าพิษท้อง
บ่พิษให้ผัก
บ่แล้ว
โลกกินได้ก็บ่ได้เลย
บ่บ่แม่นว่ากินหลายกินพอให้มันถ่ายง่ายนี่นะ
แต่ที่ แต่ที่หมูมันก็ยังว่าว่าพิษได้ลูกเว้ย
พิษอยู่ดอกพิษหมูกับพิษอยู่พิษความดันแหละมันมันมันเด้พิษความดันแต่ว่าหมากไม้น่ะมันบ่พิษดอกหมากไม้น่ะ
ท่านหมอ พิษท่านหมอ
เจ้ากินโลดเจ้าบ่ได้ถ่ายมันผิดปกติแล้ว
มัก มักเกี้ยงนี่มักเกี้ยงนี่
มาเกี้ยงก็ว่าย้านพิษ
มักเกี้ยงนี่แต่อยู่ดีกะ กินลงไปจากห้องท้องได้
วันนี้มัน
เออบ่เป็นหยัง
วันนี้พิษ
เออ
บางน้าวแบบไปแจ้ใส่ปากหวานเนี่ยว่าให้มันชื่นให้มัน
เจ๊ให้มันสมน้ำปากสิซื้อแต่ก็ตื่นยุกแล้ว
ห่าน
เพราะว่าหนึ่งมันน่ะแก้วมังกรมันบ่ได้เห็นว่าอันนี้เอาเอาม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 า
อย่าไปเฮ้ยอย่ามานะเฮ้ย คนเรากินข้าวกินน้ำบ่เนี่ยท่านนี่
คือมาแก้วมังกรน่ะมันกินน่ะมันเย็นท้องเย็นไส้เจ้าก็กินแล้วแล้ว มันสิเป็นหยังแก้วมังกรน่ะอันนั้นน่ะ
กินอยู่ลูกก็กินให้กัน
ขอยจะขอยจะปิ้งปลาลูกใหม่แล้วคนไปเบิ่งก็เด้อ
เออ พริกมึงแม่
เขาก็จะเบิ่งก็เด้อ
อ่า
แห้งแน่นี่นะ
คือคือนิดหนึ่งนะ เอาเมื่อร้านยังตาต่อ
โดยบ่เป็นหยังนั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
อันย้อนตานี่แล้วดูไปบ่เห็นหุ่งอันนี้ก็
ตานะ อ่า
บ่เห็นหุ่ง
มีแต่ว่าอันนี้น่ะแก้วมังกรน่ะกินโลดเฮาว่าบ่เป็นหยังดอกแก้วมังกรน่ะพอกินก็กินได้ก็อดกินเอาหั้นแหล้วแนวใดมันที่มันอ่ากินได้ลงไปแล้วมัน สบายท้องไส้หั้นนะเรื่องเงินเรื่องทองก็มีทั้งเพิ่น อ่าทั้งอ้ายใหญ่เพิ่นอ่ารับผิดชอบไปแล้วก็บ่ต้องคิดหยังหลาย บ่ได้คืนแล้วมื้อนี้ก็เอ่อ
ไปฝึกแล้วฝึกดูแล้วจะได้เงินทั้งหาพัน
เฮาก็โอ้ยว่าบ่มีไผอยากช่วยแม่ตู้แหน่บ่เฮาก็ดูตนชาติอยู่เฮาก็สิได้เฮาก็ได้บ่ได้ไปไสครับช่วงนี้ก็พี่น้องเอ้ย
จะไปเอาที่ไหนแล้ว
ลุงก็บ่ได้ไปไสนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปมื้อสองมื้อเลยเพราะว่านึงมาก็ ไปแหละมันแบบว่าเฮาการเดินทางเนาะพี่น้องขอโทษนำอ่าค่ารถค่าล้างค่าของฝากของต้อนแน่ทายลงไปวิวล้านพันสองพันนี่มัน มันบ่ มันบ่มีกำลังใจว่าง่ายซะพี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดคลิป
พอแล้วข่อยน่ะไปทางไหนก็
นี่ไปแล้วก็กำลังใจกับ อันนี้
ไปทางไหนก็
หนักลูกอยู่กับพกกับพระ
ป้าถุงป้าไทยเงี้ยก็เอา พื้นเอาผ้าปะว่าสิไปหาพื้น ว่าผ้าอยู่ในถุงพี่ดอก บัดไปฮอดพื้นแล้วบัด กลัวหาผ้าบ่เห็น กลับขึ้นมาอีก
อืม
ลงลงแล้วลืมเลยเดี๋ยวนี้มัน ยากที่ไรคิด ว่าบ่คิดก็คิดอยู่เผาใช่ไดมันอยู่ทางเฮือนบัด มองแง้มอยู่เนาะ
โดย เฮ็ดปวกออกใช่ว่าอยู่เปิดบ่แม่นเฮ็ดงูออกบ่
เฮ็ดเฮ็ดโงกเขาว่าเฮ็ดโงกยังงอกอยู่
เพราะว่าลายแท้ๆได้เฮ็ดงูเขาว่าป่า
อืมเฮ็ดปวกจิก เมื่อวานนี่เขาได้ ได้สามดอกเมื่อวานนี่บัดชุมมันพอได้มาอ้อกินกับเฮ็ดดินแน่
อืมทั้งเหนือผู้ทั้งพระลานทั้งนั้นผู้ปวกเฮ็ดงูบ่ซั่นน่ะป้า ไปหาใต้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยลุงก็ได้บ่ได้ไปไสเด้
มาออมมาออมใส่ปลาน่ะวานนี่
โดย
แม่นี่ว่า ออมปลา ป่นละวะน่ะโอ้เนาะป่นเด้แกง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 อยู่
<laughs>
แล้วก็ป่น
เออ มีแต่ว่า คอยกินไปเข้าได้อย่าไปอดมันเดี๋ยวนึงนะว่าเฮาเฮาเฮาต้องอ่าเรื่องขับถ่ายนี่สำคัญนะพี่น้องคันคนเฮานี่บ่ถ่ายนี่อันตรายนะ
แม่น ท้องน้ำท้องใส่แบบว่า มันบ่ได้มันบ่ได้อืดบ่จ้ะ
ก็พอ
อ่า
เจ็บหนังท้องเจ็บ
เจ็บบ่แม่นหยังเวลาเจ้านอนนั่นเวลาเจ้านอนเวลาเจ้าลุกเลยแม่
คือก็บ่ได้ น้ำมือ
นี่
เจ้าลุกแล้วหมู่โจมเจ้าเด้หมู่โจมเจ้าครึ่งไหน
อ่าๆ แม่น
ดิ้วหลังนี่ก็ ขึ้นมา
เจ็บมันปวด
เป็นเจ็บเบิด
หืดยาเพิ่นเข้าไปนี่บ่ได้แม่นง่าย
โดย
เจ็บเบิดฮะสู้มาได้นะเจ็บเบิดนี่
เบิ่งเบิ่ง
เจ็บแต่ทางนอกก็สิบ่
เจ็บไปข้างนอก
เจ็บแต่ทางนอกกล้าม
เอ
หนัง
อ
ท้อง
ท้องหนังท้องอัน
กล้ามท้อง
เอาเวลาเฮา
เขาอัน
เอ็นเอ็นนั่นแหละแม่นเอ็นเอ็น
เคิงเลยเออเส้นเอ็นกล้ามท้อง
เขาโค้งเขาบีบเขาแดกหันนะ
เอ็น โดยโดยเออโดย
เขาเจ้าเขาเจ้าเคิ
แดกอีคอนะ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองดอกตอนนั้นนะแต่ว่าขับถ่ายเนี่ยต้องต้องต้อง
งเจ็บบ่แม่ เออ
พี่กินนั่นแหละเนาะของพวกกินหญ้าเนาะ
อ่าถ่ายต้อง แม่น
เออ
ที่กินเพราะว่าบ่ถ่ายบ่ได้ได้ไม่ถูกคนเฮากินกินบ่กินมันก็ต้องถ่ายได้คนน่ะคันร่างกายเฮาปกตินี่มันต้อง
เพิ่นก็บอกอยู่ที่แพทย์หมอท่านหมอเพิ่น อันก็
ยันว่ามันบ่ได้กินข้าว
ขับถ่ายมันต้องขับถ่ายบ่ ยกตัวอย่างว่าคือแกงเห็ดแกงฮอนสิมันเนี่ยมันเป็นยาระบายเฮาก็กินแกงเห็ดละโงกอย่างซี่นะบ่ผิดดอก มันสิเหงาหยังมาผิด มันบ่แม่นว่า ชิ้นงัวคันชิ้นงัวบ่ชิ้นหมูบ่จังซี่
เราบ่ได้ แต่บ่ได้เป็นหยังก็เราบ่ได้สู้กินเด้เฮ็ดนี่
ปีนี้เฮ็ดออกหลายบ่หลายยังบ่ได้กิน
เออ เฮาเอามาหลายๆเราบ่ได้กินพอดอกเด้เฮ้ย
บ่ได้แกงเฮ็ดแกงหอย บ่ได้กินจักเทื่อได้
เราบ่
มันเป็นยาระบายพวกว่ามันดีมันดีต่อ
มันบ่อยากบ่แม่นไปทางดอก
เราบ่คิด
สุขภาพเฮาก็ต้องกินหั้นนะ
เราบ่คิดอยากแล้วว่ะ
บ่คือ
ยกตัวอย่างคันคือบ่ได้อ้อหั่นก็อ้อก็เจ้าก็ เอาผักหญ้าใส่แหน่ผักพวกผักอ่าผักบุ้งผักอ่า
ลูกว่ากินแม่แม่เฮ็ดกินตามแม่แม่
อันนี้หั้นแหละ
โอ้แล้วแม่ก็ได้ว่าบ่ได้เป็นหยังจักหน่อย
ยังให้กินอยู่ ข้อยก็สุดไปทางก็อยากมาให้แม่กิน
โดย เพราะว่าคือเฮาเว้าหั้นแหละเนาะอัน
เฮ็ดอีใด
เรื่องอื่นก็บ่สำคัญปานใดดอกมันสำคัญตรงที่ว่าอ่าเฮาบ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาบ่ถ่ายนี่แหละ
แม่น
คนเฮากินได้ถ่ายคล่องนี่มันก็อ่าบ่เป็นโรคเป็นภัยเด้ ถ้ากินบ่ได้ถ่ายบ่ได้นี่ก็ห่วย
มื้อนี้แหละมื้อนี้
คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
กุ้มใจอยู่บ่ยืมเงินยืมทองเขาเจ้ากุ้มใจอยู่ในตู้น่ะ กุ้มใจบ่
พอแล้วเราน่ะบ่ให้คิดนี่เอ้ย เฮาก็ อันนี้แหละก็แจ้ดอกเพิ่น
เอา
มาเฮ้ยมาอยู่กัน
โอ้ยเนาะอุกอังเลย ผมมาใกล้ๆนี่ก็ได้
ผู้ได้แล้วจังสิเอาสิได้ใช้แทนหมู่
เอากระจำคะแนนนั่น
เบิดกะยามันดูเอ้ยข้าวก็เบิดแทนหมู่เบิดแล้วก็
คิดหลายเลยก็ พอแฮง คิดหลายมันก็สิเจ็บสิโชว่ะ
ได้น้ำชิบชอบใช้ชอบ
อืม
กิน
คิดหลายโลดลูกเต้าเจ็บเป็นโอนมาเนี่ยยังเจ็บเลยเนาะ
โดย
ไผสิ หาใช้หาแทนว่ะ
แม่น
บ่คิดมัน
มีแต่
อายุ
หักตามอยู่
ว่าบัดนี้ก็เรื่องเรื่องอันว่ายืมเงินทางอ่าชุมเฮานั่น มีแต่อ้ายเพิ่นอ่ารับใช้ให้ตัวนั้นน่ะบ่ต้องคิดแล้วเดี๋ยวเจ้ายืมเงินไผได้ใช่บ่
แล้ว
ยืมน้ำมันว่า แม่จันเตียงน้ำเอื้อยเพิ่นแล้วอันผู้นั้นก็
เท่าไหร่เถอะ
ยืมสองล้าน
สองล้าน
ในน้ำไผอีกบ่เนี่ย
เท่านั้นแล้ว
เอาไม่ตู้นี่เนี่ยอยู่เพียง
เออไปตู้เพียงนั่นอันอันเขาเกี่ยวดอกอะนะ
อันเที่ยวเขาให้ป้าอ่อน
เอ
เพิ่นจะเอาอะไรได้
ขอ
อ
ข้าวน้ำ
กินข้าวน้ำพุ่น
โดยๆแล้วก็ยืมคือเก่าแน่นั่นก็ได้แม่นบ่
เออนั่นก็ยืมมาแล้วนั่นก็
ทำยืมคือเขานั่นก็
อ่า
ก็ยืมคือเก่าแต่ว่า
สองล้านก็บ่สิรอกแค่
โอ้หลายสอบอยู่ดอกสิบปลายพุ่นแหละ
เออ
เจ้าสอบเพิ่นบ่จัก
พุ่นแหละ บ่
ที่แรกก็ ที่แรกก็ดีไรแหล้วเฮ็ดไดเพราะว่านั่งพอได้อยู่นำลูกงอมแงม
โดย อืม
ที่แรกมันคิดบ่ออก
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยกินไปกับข้าวกับน้ำก็ได้
อืม คิดบ่ออกบ่เข้าแล้วก็
ปิ้งกับปิ้งปลากับบ่อยากให้ปิ้งปานใดปิ้งเรื่อยๆมันก็บ่แซ่บมีแต่อ้อมเอาอ้อมเอา
แซ่บอย่างนี้คือเก่า
โดย
ของเกรงใจเจ้ากินนั่นน่ะบ่ได้เถอะเขาหงมัน
มีแต่ว่า
อืม
โดยอ่า
กินแต่ก็เอาน้ำรอง
อ่า
ใครอยู่
ลง
ทันแล้ว
เออแม่นค่อย
กินเทื่อ
กินแต่ก็เอา
กินแบบนี้
เล็กเทื่อน้อย
น้ำรองลง
อ่า
บ่แม่นว่าสิว่าบ่คิดอยากแล้วบ่กินหยังจักลี่นั่นยังเต็กแล้วน่ะ
บ่ได้เนาะ
ยังยังเมื่อยเลยแล้ว
โดย
อันว่าให้กินนั่นบ่ให้กินเบิดมื้อก็ได้
โอ้ผู้สาวมาเด้อผู้น้องนี่นี่เพิ่นเพิ่นสิไปไสเด้บัดนี้
ของกินเนาะ
เอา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 อยู่ซื่อๆลูก
ปิ้งปลาดุกนี่แล้วมันต้อนหลานนะ
โดย
ปิ้งบ่สองบ่
ปิ้งสองตัว
แน่ ปลาคอได้สิมันบ่กินบ่
บ่ได้นางบ่กินบ่
โอ้ยแล้วแล้ว
บ่มักกินมีแต่นี่นี่มักกินปลา
อืม
อ่ะมีแต่ว่าเอ่ออ้ายเพิ่นสดเพิ่นใช้ให้ก็ถือว่าดีเลยเนาะพี่เนาะจังไดก็
โอ้ย
ถูกแล้วให้บุญค้ำ
อ่า
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
บุญชูให้อยู่ดีมีแรงให้
ออ้ายเด้อ
ก้องบุญขอบคุณเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮง
ลูกเอ้ย
เพิ่นก็บ่มีอ้ายแล้วก็บ่ได้มีดอกแต่เราอยากซอยเรา
อยู่ดีมีแรงหาเงินได้เงินหาคำให้ได้คำเด้
หาเงินหา
ว่าเราอยาก
อให้กว้างให้ขวางเด้อ
คำก็
โดย
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
โดย มีแต่ว่านี่แหละฝากขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจอ้ายเพิ่นนั่นแหละเนาะที่เพิ่นอันนี้
อืม ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้
โดย
อ
คุณเด้
เนาะพี่เนาะ
หาเงินหาคำก็ให้ไล่ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า
อช่วยแม่ก็ให้อยู่ดีมีแรงหาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวย
เนาะ
ขึ้นมาส่งให้อยู่ดีมีแรงให้กว้างให้ขวางเด้อ
อยู่ดีให้อยู่ดีมีแฮง
โดย อ่ะโอเคเนาะสาธุ
เฮ็ดได้ใช่ล่ะ เด้ออ้ายเด้อ
อ่าโอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะใช่มันมักอันบางอันนี้ก็ได้โดย อ่าเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ยันบ่มีตู้แล้วอันอยากนอนพักผ่อนมีแต่ว่าลุงก็สิขออนุญาตจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะจังใดก็ อ่าลุงก็ต้อง
อันนี้
อ่า สบายดีพี่น้องเนาะพี่เนาะอนุโมทนาบุญน้ำอ้ายเพิ่นที่ได้เฮ็ดได้ทำนะที่ได้สดได้ซอยคน อ่าเฒ่าที่เจ็บที่ป่วยนี่แหละไปหาหือหาหมอเนาะพี่เนาะขอให้บุญค้ำนำสู่อย่าเจ็บอย่าจนลำๆรวยๆอ้ายเอ้ยสุขภาพแข็งแรงเจ้าก็ได้ บุญขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีวัฒนทานเนาะพี่เนาะมีแต่ว่า อ่ามื้ออื่นพุ่นแหละลุงสิไปพระลานไซอ่ามื้อนี้บ่ได้ไปหรอกเพราะว่าบ่ลีเพิ่นบ่ได้ออกไปเพราะว่าลุงก็ฝนตกฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็ขี่รถจักรไปนั้นลำบากบ่แม่นหยังดอกเฮาก็บ่ได้มีรถใหญ่ อ่ามีแต่ว่าถ้าไปบ่บ่ลีมื้ออื่นว่าสิไปแจ้งข่าวดีน้องเพิ่นเนาะพี่เนาะ อ่า แล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ไปพี่น้องเอ้ยว่าสินี่แหละ เอาปิ้งปลาเมื่อให้ลูกก็ว่าสิไปก้านที่ละโงกอยู่ป่าเพิ่นแหละพอได้มากินแรงว่ะ เนาะเอาสบายดีเด้อเพิ่นเด้
อ
อโดยโดย
สาธุสบายดีให้บุญค้ำบุญชูเด้อลูกเอ้ยช่วยแม่เอ้ย
ี